สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง จะอดอาหารอธิษฐานได้อย่างไร ข้อท่องจำ ทำไมข้าพระองค์ทั้งหลายได้อดอาหาร พวกเขากล่าว และพระองค์มองไม่เห็น ทำไมข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทรมานจิตใจของตนเอง และพระองค์ไม่ทรงทราบ ดูเถิด ในวันแห่งการอดอาหารของพวกเจ้า พวกเจ้าก็หาความสุข และบังคับเอาแรงงานทั้งหมดของพวกเจ้า อิสยาห์บทที่ ห้าสิบแปด ข้อที่ สาม อ่านอิสยาห์บทที่ ห้าสิบแปด ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีหนึ่งพงศาวดาร ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เนื้อหา สิ่งแรกที่ควรทราบคือ เมื่อท่านต้องการที่จะเริ่มการอดอาหารอธิษฐาน นั่นเป็นช่วงเวลาที่มารจะพยายามหยุดท่าน ท่านรู้ในทันทีว่า เมื่อใดที่ท่านได้เริ่มอดอาหารอธิษฐานท่านก็จะมีความเข้มแข็งเกินกว่าที่ตัวมันจะควบคุมได้ ดังนั้นมันก็จะใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะหยุดท่าน ดังนั้นแล้วจงเตรียมพร้อมเพื่อให้แน่ใจว่าตัวมันจะเกิดความล้มเหลว ในวันปกติที่ท่านเองไม่ได้ตัดสินใจที่จะอดอาหารอธิษฐาน ท่านเองอาจจะพบว่าตัวเองต้องอดอาหารจนดึกดื่น บางครั้งก็อดได้ถึงเย็น โดยไม่รู้สึกหิว อย่างไรก็ตามเมื่อท่านนั้นได้ตัดสินใจอดอาหารอธิษฐาน ท่านจะตื่นมาด้วยความหิว จงละเว้นความหิวโหย และมุ่งมั่นที่จะตัดสินใจอดอาหารอธิษฐานเสีย เคล็ดลับอีกประการหนึ่ง ที่มารได้ใช้คือ ต้องแน่ใจว่าจมูกของท่านได้รับกลิ่นของอาหาร ไม่ว่าจะปรุงหรือเสิร์ฟที่ใดก็ตามรอบตัวท่าน ท่านจะพบว่าตัวเองสังเกตได้ว่าไก่ชิ้นใหญ่บนจานของเพื่อนร่วมงาน หรือได้ยินคนพูดถึงว่าอาหารในร้านอาหารข้างๆนั้นอร่อยแค่ไหน อย่าใช้ความคิดเรื่องอาหารเหล่านี้อย่างไม่ใส่ใจ มันเป็นกลอุบายของมารที่จะหยุดท่าน เพื่อไม่ให้ถือศีลอด ดังนั้นท่านเองต้องใช้ความรุนแรงในการปิดกั้น พวกเขาจากความคิดของท่าน ให้พวกมันไม่มีที่ว่างเลย จงออกจากสถานที่ที่เสิร์ฟอาหารหรือพูดคุยกัน หากท่านทำไม่ได้ จงให้จิตจดจ่ออยู่กับพระวจนะของพระเจ้าทันทีมีคนถามข้าพเจ้าหลายครั้งว่า ท่านได้อดอาหารอธิษฐานเป็นเวลา สี่สิบ วัน สี่คืน และบางครั้งก็นานกว่านี้ได้อย่างไร คำตอบนั้นง่าย เมื่อข้าพเจ้าได้ตัดสินใจอดอาหารอธิษฐานแล้วนั้น ข้าพเจ้าก็จะไปที่ปฏิทินของข้าพเจ้า โดยการนับจำนวนวันที่ข้าพเจ้าต้องการจะอดอาหารอธิษฐาน หลังจากนั้นก็ได้ทำเครื่องหมายวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดของการอดอาหารอธิษฐาน หลังจากนี้ข้าพเจ้าก็จะพูดกับท้องของข้าพเจ้าว่า นับจากนี้ไปจะไม่มีอาหารให้เจ้าอีกจนกว่าจะถึงวันที่นี้ หากข้าพเจ้าเริ่มรู้สึกหิวเมื่อเริ่มอดอาหาร ข้าพเจ้ารู้ได้ว่ามารกำลังพยายามให้ข้าพเจ้าทำลายมัน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงถือว่านั่นเป็นเครื่องเตือนใจว่าถึงเวลาต้องอธิษฐาน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ข้าพเจ้ารู้สึกหิว อยากจะรับประทาน ข้าพเจ้าก็จะใช้เวลาอธิษฐาน และก่อนที่ข้าพเจ้าจะรู้ตัว ความหิวก็จะหายไป สุดท้ายเมื่อท่านได้อดอาหาร ให้พูดคุยกับคนอื่นน้อยลง และพูดคุยกับพระเจ้าให้มากขึ้น ระหว่างการอดอาหาร เมื่อท่านได้พูดคุยกับผู้คน กำลังของท่านก็จะลดลง แต่เมื่อท่านได้พูดคุยกับพระเจ้า ความเข้มแข็งของท่านก็จะเพิ่มขึ้น จงลดกิจกรรมทางกายภาพให้มากที่สุด ในขณะที่ท่านได้เพิ่มกิจกรรมทางฝ่ายวิญญาณ เวลาที่ท่านได้ ใช้ในการทำอาหารหรือรับประทานอาหาร สามารถนำมาใช้เพื่อศึกษาพระคัมภีร์ และหรืออธิษฐานได้ นี่เป็นเวลาที่จะเพิ่มการบริจาคให้กับผู้ยากไร้ที่อยู่รอบตัวท่าน ดังที่เราได้อ่านในหัวข้อพระคัมภีร์ของเราในวันนี้ นอกจากนี้ เพิ่งสังเกตว่าเมื่อท่านได้โอ้อวดเกี่ยวกับการอดอาหารอธิษฐาน สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ มัทธิวบทที่หกข้อที่สิบหกถึงสิบแปด ประเด็นสำคัญ จงทำลายการปิดกั้นทุกสิ่งที่มารได้ใช้ เพื่อกีดกันตัวท่าน ไม่ให้ได้อดอาหารอธิษฐาน ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า